สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์คีรีชุนลำนะครับ ในวิชาการงานอาชีพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะมาสอนนะครับ การทำปลาหมึกนะครับ จาก แกนกระดาษทิชชู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะมีอุปกรณ์ในการทำ มีอะไรบ้างนะครับ และขั้นตอนในการทำ มีกี่ขั้นตอนครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับนักเรียน อุปกรณ์ที่ใช้ใน การทำ ปลาหมึกจากแกนกระดาษทิชชู่นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ที่ต้องมีเลยก็คือแกนกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วนะครับ เราก็เอาแกนกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วนะครับ มาทำ ปลาหมึกนะครับ อันนี้ก็แกนกระดาษทิชชู่1อัน ปากกาเมจินะครับ เอาไว้ตกแต่งนะครับปลาหมึกของเรา กรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ เอาไว้ตัดกระดาษ แล้วก็กระดาษสีนะครับ กระดาษสีนักเรียนอยากให้ปลาหมึกของนักเรียนเป็นสีอะไรนักเรียนก็เลือกใช้กระดาษสีนั้นนะครับมาสเตอร์ก็จะ ให้ปลาหมึกมาสเตอร์เป็นสีชมพูมาสเตอร์ก็จะใช้ กระดาษสีชมพูนะครับ ในการตกแต่ง อันนี้ก็คือลูกตา ปลอมนะครับ อันนี้มาสเตอร์ก็ซื้อมานะครับ ถ้านักเรียนไม่อยาก ไปซื้อนักเรียนก็สามารถนะครับ เอากระดาษ A4 สีขาวนะครับ ตัดเป็นวงกลมแล้วก็ใช้ ปากกาเมจินะครับ วาดนะครับ เป็นลูกตาแล้วก็เอามาแปะได้นะครับ และอันสุดท้ายเลยก็คือ กาวนะครับ อันนี้ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ต้องมีนะครับ เพราะว่าเวลาแปะเราก็ต้องใช้กาวแปะในชิ้นงานของเรานะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการทำ ปลาหมึกจากแกนกระดาษทิชชู่นะครับ อันดับแรกนะครับ มาสเตอร์ก็จะวัด กระดาษก่อนนะครับ ให้มีความกว้าง นะครับ เท่าแกนกระดาษทิชชู่นะครับ เราวัดไปเลย ประมาณนี้นะครับ มาสเตอร์ก็จะกะเอาเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะครับ แล้วก็พับเลย นะครับ พับเลยนะ ดูที่มันเท่ากันไหมครับ อาจจะเล็ก กว่าหน่อยเดี๋ยวเราพับใหม่ พับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะตัดนะครับ ตัดกระดาษนะครับ ตัดกระดาษนะครับ เราตัดไปเลย ค่อยๆตัดนะครับนักเรียน เวลาใช้คัตเตอร์ก็ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะครับ เวลาใช้เสร็จก็เก็บคัตเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราเก็บไปก่อน ทีนี้เราก็จะนำกระดาษนะครับ มาม้วนกับแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทากาวลงไปนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะทากาวไปที่กระดาษนะครับ ทาไปให้ทั่วกระดาษเลยนะครับ เวลาเกลี่ยกาวเกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะครับ เวลาที่เราติดลงไปในแกนกระดาษทิชชู่มันจะได้สนิทนะครับ นี่นะครับ ถ้านักเรียนใช้เป็นกาวแท่งก็จะทากาวง่ายหน่อยนะครับ อันนี้นะ เพื่อใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก็อาจจะทายากนิดนึงฮะ เดี๋ยวเราจะติดลงไป ติดลงไปแล้ว เดี๋ยวเราทาอีกนิดนึงนะครับ ทาไปให้ทั่วเลย ก็ม้วนมานะครับ อีกนิดนึงนะครับ ยังไม่ทั่วนะฮะ ทีนี้เราก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดนะฮะ ทีนี้เราก็ทากาวปิด ให้สนิทเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่เกินออกนะครับ เราจะให้กระดาษ เท่ากับแกนกระดาษทิชชู่เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาตัดนะครับ เป็นให้มันเป็นแฉกนะครับ ให้มันเป็นแฉกลงไป ตัดไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะตัดเป็นแฉกๆนะครับ สักครึ่งหนึ่งนะครับ เว้นช่องไฟนะครับ เราก็จะตัดเป็นแฉกแบบนี้นะครับ แล้วก็จับตัดนิดนึงครับ ตัดนิดนึง ให้เป็นแฉกประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ นี่นะทีนี้เราก็จะมาตกแต่งนะครับ เราจะติดลูกตาลงไปนะครับ ติดลูกตาลงไป นะครับ เราก็จะติดลูกตาลงไป เราจะติดลูกตาลงไปนะ โอเคนะ เราก็จะติดอีกฝั่งหนึ่ง ดูให้เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะวาดปากนะครับ วาดปากของปลาหมึกของเรานะครับ มาสเตอร์ก็จะตกแต่ง ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปลาหมึกแล้วนะครับ ที่ทำจากแกนกระดาษทิชชู่นะครับ เอาไว้ตั้งบนโต๊ะ เวลาทำการบ้านนะครับ หรือว่าเอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ในบ้านของเราก็ได้นะครับ นักเรียนก็ลองทำตามมาสเตอร์ดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการทำปลาหมึกจากแกนกระดาษทิชชู่นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน เมื่อนักเรียนฝึกแล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะได้ปลาหมึกนะครับ จากแกนกระดาษทิชชู่ไปตั้งโชว์บนโต๊ะ หรือว่าหลังตู้เย็นหลังทีวีของนักเรียนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ในการเรียนการสอนในวิชาการงานอาชีพนะครับ มาสเตอร์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ